เอา
เอา
หามาโอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่
วิ่ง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  มีเฉียง
โอ้ โยยังไม่ทันตกถึงพื้นเลยเอ้า
เอาสองคันเลยเอา
สามไม้ โยไม่ทันตกถึงพื้นเลยกินละ
อย่าน้อยหน้าเขาสิอย่าน้อยหน้าเขาโอ้วิ่งวิ่ง
เอา ตรงนี้สิ โอ้สามไม้ติดครับ อย่าเลยหน้าเขา ไหลใหญ่ๆ
ไม่จับโดนชบาไหมนะอันนั้นน่ะ
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนเกี่ยวช้อนนี่
อันนี้ดูสอดมาเลย
ช้อนก่อนช้อนก่อน
เอามาเลย
โดนชบาเรายกได้ มา
โอ้ย โอ้
สามตัว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ตักทีสามตัวครับโอ้โห
สามตัวโลเลย
อยากจะถ่ายรูป
ป่ะ
ล้างก่อนนะครับ โอ
ตามไปได้
้
ถ่ายรูปมันก่อนเลยนะเดี๋ยว
ไม่มีอารมณ์คุย
โอ้บรรยากาศดี24องศา
จะเปียก
ไปแล้ว ที่เดิม เหลือไต๋หนึ่งครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูผลงานกัน
อันนี้ค่ะ
โอ้
เออ
จูดจูดเลย ไต๋หนึ่งเอาแล้วครับตัวแรก ไซส์ใหญ่ซะด้วย
เมื่อกี้ตัวเล็กเราสะบัดหลุดไปเลย <laughs> โอ้ออกออกออก
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
<laughs> เดี๋ยวนะ
โอ้ย โอ้ สวยๆครับ ไซส์ใหญ่เลย
ต้องใส่ดีจะเรียกว่าหมึก
โอ้
<laughs> ดีนะครับอุ้ย
มาแล้วครับตัวแรกของไต <laughs> ไซส์โลเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ ใหญ่จังเลย
เปิดตัวแรกมาสวยครับตัวนี้
ตัวเปิดตั้งขนาดนี้นะครับ โอเค
เดี๋ยวมาดูตัวสองตัวตาม ขว้างไปไหนก็โดนตรงนั้นเลย
หมึกผมเลี้ยงไว้ครับ
มึงเลี้ยงไว้
อ้าว
โอ้ต้องตามเลยแล้วเลย
โอ้ยแต่ละตัว
โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แต่ละตัว อ้าว
โอ้โหมาแล้วครับ
ไอ้เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยว
เดี๋ยวมาโทรศัพท์ถ่ายรูปหน่อย
ยาย
จนได้
สวยนะครับนี่ แล้วก็มา
โอ้
เดี๋ยวครับชึบชึบชึบ
สวยครับสวยครับ
โอเคครับ
เบามากเลยอ่ะ
เฮ้ ย
หนวดเดียวอีกแล้ว
จะหลุดอีกไหมเนี่ย
มาแล้วครับ
ลูกมันเหรอ
โอ้
ยกมาโอ้ยลูกบึก
ย น่ารักมากอ้าวจริงด้วย
โอ้ย เอาครับโดนครับรอบลำ
โดนอะไรครับหินหรือเปล่า
รอบลำ
กินแล้วแหละอะ
โอ้โห นึกว่าหมึก ใหญ่
กำลังหันมา
ของใหญ่ โอ้ โอ้ยหลุดพอดีเลย
ไอ้หลุดพอดี
โอ้
เมื่อกี้จับโดนแล้วนะอุตส่าห์ปล่อยให้แล้วน่ะ
โห
ทานไม่ได้ไต่ได้
จับแล้วก็เปลี่ยน
โอ
ระวัง
้
มาถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่ได้เป็นคนได้
เกาะเกาะเกาะ
เอามาแล้ว
โอ้โห
เมื่อกี้จับไอ้ตัวนั้นแล้วก็ปล่อยมาจับไอ้ตัวนี้เฉยอ่ะ
นี่ครับ
ไม่ถูกใจ
กระดอง
นะ
ซ้ำซ้ำซ้ำอีฟ
นี่นั่นแหละ
ถอยไปแล้วมั้งเนี่ย
น่าจะมีตัวเดียว
ผม
เอาแล้วคราวนี้เต็มคำ เฮ้ย ไม่หลุดครับไม่หลุดไม่หลุด
มีตามมาไหม
อีกไหมซ้ำไปดิ
นี่ไงอยู่ตรงนี้
โอ้โหไซส์โอ้ใช้ได้เลยตัวนี้ ได้เรื่องนะครับได้เรื่อง
ดำมาแล้ว
ชุบ
เต็มชบาก่อนมาเต็มชบา
ขึ้นมาแล้วว้าย ขึ้นมาแล้วนะครับ
โอ้โหใสสวยใสสวย
ลงไป เอากระปุกออมสินไป
ซ้ำซ้ำต้องซ้ำอย่างเงี้ย
มันคือ น่ะตาม
โอ้มาแล้วว่ะ มาแล้วครับหมึกใหญ่ครับ
มันเบายังไง
หัวเรืออะไร
มาแล้ว อ๋อเบรกเบา
โอ้ต้องตามว่าต้องตาม
เบรกเบาผมเห็นออกขนาดนั้นนึกกะว่าใหญ่แน่ๆเลยต้องใหญ่แน่ๆอะไรประมาณนี้
เฮ้ยตรงไหนวะเอฟ
โอ้หนวดเดียวหรือเปล่า
มาแล้วต้องตามเงี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวก็รู้อีกแล้ว
เบรกเบาไปหน่อยต้องเพิ่มเบรกอีกหน่อย เอาไป
อืม
พอได้อยู่
เด็กอ่ะ
โอ้ไซส์
ก็สวยนะ
กำลัง
ใช้กำลัง ตามไป
<laughs> สองตัวติดจ้า
ชอบสีส้มแน่ๆเลย
อ้าวหนวดเดียวอีกแล้ว
โอ้ยสองตัวติดเลยว่ะ
ว้า
โอ้โหเอ
แรงยกไปเลย
ฟยก ครับใหญ่ครับ โดนของใหญ่
ตัว
ฮะ
ไปเล่นไปเล่นไป
โอ้สัวโอ้หมึกดำมาแล้วครับ โดนของใหญ่
ใหญ่แล้ว
เอ้ยพอได้
สวยอยู่
วัดสวยนะจ้า
โอ้
เหยียบไป ลากมันลุก
ตาม
ไป
โดนตรงไหนเมื่อกี้
นี่นะ
ก็ตรงที่อาร์ตบอก
โอ้ยขามือ
มือ
เข้ากันไหม
สู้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 
เถียงมีเถียง
แสดงว่ามันอยู่ตรง
วิธีดังฟับ
มีคู่เปล่ามีฝูงเลย
รีบตามดิเอาครับเจอฝูงครับ
อุ้ยสองคันติดเลย
สองตัวติด
เฮ้ยของไตอ่ะอ๋อมีคนซ้อนสวิงคนหนึ่งใช่ไหม เราเสียวหลุดเสียวหลุด
หนุนอีกตัวนึงครับ
หลบไปหนูอุ้ย
น่าจะเท่ากันปะ
เฮ้ยตัวหน่อยโอ้ย
เฮ้ยใหญ่อยู่สวยอยู่
ใหญ่เยอะ โอ้
มา เลยนะครับ นี่ไปที่เดิมที่เดิม
เจอฝูงแล้วเจอฝูงแล้ว
มาแล้วโอ้ย่อนใส่ปากเลยอะ
เอา โอ้โห
นั่นแหละ
อยู่ตรงนี้นี่เองหมึกอะ
มันตามเรือเรามาเปล่า
กินใกล้ๆ
เหมือนเดิม เท่าเดิมน้อยกว่าเดิมหน่อย
ดู
อือหือ
อุ้ยเอา
อุ้ย ไป
หอยโยน
โอ้ยเดี๋ยวไม่ว่างครับเดี๋ยวไต่ไม่ว่างแล้ว
เอา เอา
อยู่ในท้องเรือนี่เองเหรอมึงอะ
สองไม้ครับ
โทษนะครับไต่ไม่ว่างแล้วครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง <laughs> มาแล้วยกเลย
โอ
<laughs> คู่เล้ยนะครับ
ย
ตั้งเมนูได้เลย
หมึกคู่หมึกคู่
ตั้งเมนูเลยครับ
มันอยู่แถวฟ้านี่หรือเปล่า
จะอยู่แถวนั้นป่ะ
โอ้ สายใหญ่
ไม่ติดอ่ะ <laughs> ติดละ
เอา
เอา
หามาโอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่
วิ่ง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  มีเถียง
โอ้ โยยังไม่ทันตกถึงพื้นเลยเอ้า
เอาสองคันเลยเอา
สามไม้
โอ้โห
โอ้โห
อันเห็นไหม
ไม่จับโดนชบาไม่ได้อันนั้นอ่ะ
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนเกี่ยวช้อนนี้ก่อน
อันนี้ดูกอดมาเลย
ช้อนก่อน
เอามาเลย
โดนชบาเรายกได้ เอามา
โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้โห
สามตัว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ตักทิ้งสามตัวครับโอ้โห
สามตัวโลเลย
อยากจะถ่ายรูป
ว้าว
โอ้ยตายตายเอาลูกเอาโอ้โห
ฮะ เดี๋ยวดิยังไม่ได้ว่างเลย
เอาไว้เฉยๆมันก็กิน
นี่ป่ะ
เอาไว้
เดี๋ยว
เฉยๆหมึกมันก็กิน
กินเฉยเลย
หมึกไตหนึ่งวะเนี่ย โอ้ ดูไซส์ครับ
เฮ้ย
เอาเอา
มาแล้ววิ่งเดี๋ยวค่อยๆโอ้ยตัวนี้วิ่ง ค่อยๆเล่นใจเย็นไม่ต้องรีบครับใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ มีเสียงเฮ้ยเฮ้ยเลยอ่ะ เดี๋ยว เอา
เอา
มา
สามไม้ติดครับ หกไม้แล้วเนี่ย
เลี้ยงไว้อย่า
อ่ะอ่ะ มาตรงนี้
โอ้
โอ้โห
นี่ ไซส์ใหญ่ครับ
เอาถ่ายรูปหน่อย จาน
หมดเลย โดนเต็มเต็ม ไม่แข็งไม่แข็ง โอ้
ขอ slow life
ฮอตครับฮอต สู้สู้
มาแล้วมาแล้ว
อืม
ใต้น้ำไหมใต้น้ำไหม
อืม
โทษนะมันอยู่ตรงนั้น
ไว้ก่อนไว้ก่อน
โอ้ได้สวย
เดือด ใส่เอ
ไซส์แต่ละไซ้ส์
ยตายไม่ถ่ายเรากลัว
ไม่ต้องอย่าไปกลัวมันมันไม่เจ็บหรอก <laughs> มันไม่มีอะไรเลอะแล้วมันเลอะไปหมดแล้ว
ส้มมาส้มมา
โอ้ ไซส์ใหญ่ๆงั้นเลย
ไปดึง
เอาละครับ
ผมก็กลัวลงไป ถ้าไม่ถูกแล้วกลัวลงไปมัน นี่ที่เรียกว่าอะไร
ก็ไม่ใหญ่สู้จังเลย เอา
เอาไปเกี่ยวข้างตัวมา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย อะเร็วเร็ว
เดี๋ยว เฉาะปลา
ทำไมมัน เดี๋ยวไปโดนห่วงเหรอ
มันหลับอยู่อะสิ มันหลับอยู่แล้ว มันนอนอยู่กำลังแบบเอกขเนกอะ
เอ๊ะ
ก็เลยไปเกี่ยวข้างตัวมันมา <laughs> ตัวทำไมมันหนักใช่ไหม มา ดู
โอ้
อุ้ย
โหใหญ่ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยว
ว้าวอุตะ
โอ้โห
โอ้
ตรงใจนี้ จะเรียกว่าหมึกนะ
ใหญ่ใหญ่ครับ
สวยนะครับ โอ้ย
อืม
ย่างตัวหนึ่งอิ่ม3 คน
เกือบเกือบ
โชว์ภาคเลย เอาเขามาปุ๊บ
เอาแล้วครับ
จัดโชว์เขาเลย
โอ้โหจะรุดอิบเบาๆตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่เหรอ
สองหนวดสองหนวด
พอได้พอได้ โอ้โหโอ้ยขามืออุ้ยหลุดหลุด
โหดจัด
โฉ
เฮ้ยเฮ้ยขามือเลยหลุดไปละ
กี่โมงนะเนี่ยขนาดไหน
เอา โมไหลแล้ว โอ้ จวกอยู่
โอ้ บอได้โม ของผมอ่ะ
มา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  เฮ้ย เห่าจริงๆตัวแค่นี้ ดึงซะ
เริ่มตบเด็กไว้ใจผม น้ำเลย
อุ้ยเอาแล้วครับ
ไอ้น้องกลางอากาศสามตลบ
ดำมาแล้วครับ ดำมาแล้วครับดำมาแล้วครับ
แล้ว อันนี้ก็โดนปลดเกษียณไปแล้ว
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไอ้สวยอยู่ ที่หวงก่อน
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
โชะเอ๊ะอ๋อ ไซส์นี้ไซส์3 ตัวโลนะครับ
ทำไม อุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
โดนแล้ววิ่งแล้ว
ลอยมาแล้วตัวน้อย ใสๆเลย
เมื่อกี้นี้ก็ได้ประมาณนี้
ไปเกี่ยวตามมาทำไมเนี่ย
จับโดนชบาเปล่า
เอ้า มันจับ <laughs>
อ๋อโดนแล้วโดนแล้ว อ๋อเกี่ยวลูกตามาเลยเหรอมันหลับอยู่นี่
อุ้ยตัวใช้ได้สวยเลย
เฮ้ยไซส์โอเคอยู่นะ ซบ
ใส่สวยอยู่ใส่สวยอยู่
ว้าโอ้สุโขย
ปิดฉาก ตึงมือทุกคนครับวันนี้ ไซส์3ตัวโล2ตัวโลตึงมือทุกคนครับ อ้าวไต๋หนึ่งไม่ทำให้ผิดหวัง เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับ
โอ้ใหญ่อะ ดู
มีแต่ ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นครับโอ้โห
นะครับ ดูนะครับ ดูมือขอมตัวนี้
ศอกหนึ่ง
เริ่มเลย
ได้ค่ะเอาไปลอง
โอ้ผลงานไตหนึ่งวันนี้ครับ
ครับผม
สุดยอดจริงได้กระดองด้วย มาทุกครั้งได้ทุกครั้งเลยกระดองอ่ะ โอ้สวยสวย
Some things I can't fix feels heavy on your chest. I wish I could carry the weight.